สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ขอให้ตายไปด้วยกัน ถ้าสีดาตายก่อนชีพจะต้องตายตามไป แต่ถ้าชีพตายก่อนสีดาก็จะต้องตายตามไป ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2510 ค่ะ เคยเกิดโศกนาฏกรรมความรักของคนเพศเดียวกันในประเทศไทยนะคะ ตำนานโลงคู่ณวัดหัวลำโพงค่ะ ความรักชายชายที่เริ่มต้นขึ้นด้วยความหวานชื่น แต่จบลงด้วยความตายที่แสนเจ็บปวดค่ะ การเสียชีวิตของปราโนชแล้วก็ชีพนะคะ กลายเป็นข่าวใหญ่ค่ะ อีกทั้งยังปรากฏภาพโลงศพของทั้งคู่นะคะ ตั้งคู่กันที่วัดหัวลำโพงอีกด้วย ก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจเข้าไปอีกนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับจูที่ช่องปกรณัมอีกครั้งนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงกระแสหนึ่งแล้วกันเนาะช่วงนี้เนี่ยกระแสซีรีส์ Boy Love หรือว่าซีรีส์ Y กำลังมาแรงในประเทศไทยอย่างมากนะคะ มาแรงในประเทศไทยไม่พอค่ะ ยังสามารถขยายความนิยมตรงนี้เนี่ยไปต่างประเทศได้อีกด้วย ซึ่งปัจจัยที่จูมองว่าทำให้ซีรีส์ Y เป็นที่ยอมรับนะคะ นอกจากเรื่องบทแล้วก็ตัวนักแสดงเองแล้วเนี่ยจูก็มองว่าเป็นเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็เปิดกว้างต่อความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้นนะคะ คืออย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนั่นคือการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ คือซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ เมื่อสมรสเท่าเทียมเนี่ยผ่านแล้วใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นความรักที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะ และทำให้กลุ่ม LGBTQ+ นะคะ มีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นในสังคมอีกด้วยเนาะ แต่กว่าเราจะมาถึงจุดนี้นะคะ จูก็เชื่อว่าสำหรับกลุ่ม LGBTQ+ นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะในสังคมสมัยก่อนนะคะ ที่ยังไม่มีที่ว่างสำหรับคนกลุ่มนี้เท่าไหร่เนาะ การจะรักกันแบบเปิดเผย หรือว่าไม่ต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้นะคะ การที่จะต้องแสดงตัวตนของตัวเองออกมาเนี่ยท่ามกลางสายตาของคนรอบข้างเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ เราก็เห็นได้ชัดเลยนะคะ อย่างละครหรือว่าหนังในสมัยก่อนนะคะ ที่จะพูดถึงเรื่องราวของคนกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่ม LGBTQ+ เนี่ยว่าจะต้องผิดหวังอยู่บ่อยครั้งนะคะ จูก็เลยอยากจะมาเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2510 ค่ะ เคยเกิดโศกนาฏกรรมความรักของคนเพศเดียวกันในประเทศไทยนะคะ ที่เชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยก็ยังไม่เคยลืมเรื่องราวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือตำนานโลงคู่ณวัดหัวลำโพงค่ะ ความรักชายชายที่เริ่มต้นขึ้นด้วยความหวานชื่น แต่จบลงด้วยความตายที่แสนเจ็บปวดค่ะ ซึ่งตำนานที่จูจะมาเล่าในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงของคุณปราโนชวิเศษแพทย์ และคุณสมชาติแก้วจินดาค่ะ เริ่มกันที่เรื่องราวของคุณปราโนชวิเศษแพทย์นะคะ คุณปราโนชเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2481 ค่ะ เป็นบุตรของนายยงและหม่อมหลวงหญิงบุญนาถวิเศษแพทย์นะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวที่เรียกได้ว่ามีฐานะที่ดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยครอบครัววิเศษแพทย์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีที่ดินย่านสวนพลูเลยทีเดียว มีสมบัติแล้วก็มีที่ดินเป็นจำนวนมากนะคะ คุณพ่อของคุณปราโนชนะก็มีอาชีพเป็นหมอปรุงยาค่ะ แล้วคุณปราโนชเนี่ยก็ยังมีพี่สาวอีก 4 คนด้วยกันนะคะ ซึ่งมันก็จะมีบางรายงานนะคะที่เขียนเอาไว้ว่าคุณปราโนชเนี่ยซึมซับความอ่อนโยนความอ่อนหวานหรือว่าความเรียบร้อยเนี่ยมาจากพี่สาวของตัวเองนะคะ ก็เหมือนเป็นการวิเคราะห์ว่าทำไมเขาถึงเป็นสาวประเภท 2 อะไรแบบนั้นนะคะ แต่จูมองว่าปัจจุบันนะคะเราไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ คือการที่เราจะโตมามีลักษณะนิสัยยังไงเนี่ย คือมันไม่จำเป็นต้องมานั่งวิเคราะห์กันนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะถูกการยอมรับมากกว่าที่จะมานั่งวิเคราะห์สาเหตุว่าทำไมเราถึงมีลักษณะนิสัยอะไรยังไงเนาะ อย่างไรก็ตามแต่นะคะ ด้วยความที่ปราโนชเนี่ยคือเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านนะคะ ก็เปรียบเสมือนเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่เลยนะคะ ปราโนชเนี่ยถูกเลี้ยงดูนะคะ ได้รับความรักความเอาใจใส่ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยตามใจมาโดยตลอดนะคะ มันก็มีบางข้อมูลนะคะที่เขียนเอาไว้ด้วยว่าที่บ้านของคุณปราโนชเนี่ยไม่ได้มีท่าทีรังเกียจหรือว่าต่อต้านลักษณะนิสัยของปราโนชเลยแม้แต่น้อยนะคะ ถึงขั้นที่ว่าต่อเติมบ้านเพื่อให้ปราโนชเนี่ยได้นัดเจอกับกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจูก็มองว่าอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เป็นกลุ่ม LGBTQ+ ด้วยกันเนาะ ฉะนั้นในฐานะเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยก็จูก็เชื่อว่าปราโนชเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างดีพอสมควรเลยค่ะ หลังจากที่ปราโนชเรียนจบระดับชั้นประถมนะคะ ปราโนชก็ได้เรียนต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรนะคะ หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ในปัจจุบันนั่นเองเนาะ พอปราโนชเนี่ยรู้ว่าตัวเองชอบด้านการแสดงนะคะ ครอบครัวเองก็สนับสนุนค่ะ ซึ่งที่นี่เองเนาะก็ทำให้ปราโนชเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในชื่อสีดา สาเหตุที่รู้จักหรือว่าได้ชื่อเป็นสีดานะคะก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนนาฏศิลป์ฝึกซ้อมการแสดงใหญ่ของโรงละครในกรมค่ะ เพื่อจัดเตรียมการแสดงในพระราชพิธีสำคัญเนาะ ซึ่งการแสดงที่จัดเตรียมกันนะคะ ก็คือโขนตอนนางลอยค่ะ และตัวปราโนชเองนะคะ ก็ได้รับบทเป็นสีดานั่นเอง ซึ่งการแสดงในครั้งนี้นะคะ ก็สร้างชื่อเสียงให้คุณปราโนชเป็นอย่างมากเลยนะ ทั้งผู้ชมแล้วก็ทั้งคนในวงการเนี่ยต่างก็จดจำนางสีดาได้เนาะ เพราะปราโนชเองเนี่ยก็มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นไม่น้อยเลยนะคะ แม้กายจะเป็นชายเนี่ย แต่ปราโนชเนี่ยมีใบหน้าที่สวยธรรมชาตินะคะ ประกอบกับการร่ายรำเนี่ยก็สะดุดตาของใครหลายๆคนค่ะ แต่มันก็ยังมีเรื่องเล่าอีกนะคะ ว่าปราโนชเนี่ยมีรักแรกที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ ก็คืออีกฝ่ายเนี่ยเป็นตัวพระที่มารับบทเป็นพระรามนะคะ ในการแสดงครั้งนั้น แต่ก็ไม่ใช่รักที่ยืนยาวอะไรนะคะ ก็เหมือนแบบเป็นปิ๊งปิ๊งกันเฉยๆแบบ feel puppy love อะไรแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ปราโนชก็อยู่ที่โรงเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ได้ไม่นานค่ะ เพราะตอนที่ขึ้นปี 3 นะคะ มาโน่เนี่ยดันไปทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนเข้านะคะ ก็คือไปรับงานโขนข้างนอก บวกกับคบหากับเพื่อนที่เป็น LGBTQ+ นอกสถาบันด้วยนะก็ทำให้ปราโนชเนี่ยต้องออกจากโรงเรียนตอนที่อายุ 14 ปีเท่านั้นค่ะแต่ชีวิตของปราโนชนะคะก็ยังเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยปราโนชที่มีชื่อเสียงด้านรูปร่างหน้าตานะคะก็เดินสายประกวดนางงามอยู่บ่อยๆค่ะและได้รับฉายาว่าสีดาหรือนางงาม 50 มงกุฎนะคะเพราะว่าไม่ว่าปราโนชเนี่ยจะไปประกวดที่ไหนนะคะก็ชนะแบบไม่ต้องลุ้นเลยค่ะทุกคนแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็พูดกันปากต่อปากเนาะว่าถ้าเวทีไหนมีปราโนชนางโนชอีโนชหรืออะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่คนจะเรียกเนาะเข้าประกวดคนอื่นจะไม่ยอมลงประกวดด้วยนะคะจนสุดท้ายเนี่ยปราโนชก็โดนข่มขู่สารพัดเนาะตัดสินใจไม่เดินสายหรือว่าไม่เดินในเส้นทางของเวทีนางงามต่อซึ่งต่อมานะคะปราโนชก็มีความรักครั้งใหม่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสมบูรณ์ค่ะทั้งคู่ก็คบหากันประมาณอยู่8ปีนะแต่สุดท้ายก็เลิกรากันไปค่ะส่วนสมบูรณ์นะคะก็มีรักครั้งใหม่กับผู้หญิงอื่นไปนะคะจนเวลาผ่านไปนะคะปราโนชเนี่ยก็ได้มาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสมชายแก้วจินดาหรือชีพที่มีอาชีพเป็นคนขับรถรับจ้างนะคะทั้งรูปหล่อสุภาพเรียบร้อยพูดจาดีนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ชอบพอกันค่ะแล้วก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแต่ถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะรักกันมากแค่ไหนนะคะชีพและปาโนเนี่ยก็มีปัญหาใหญ่นั่นก็คือความหวาดระแวงแล้วก็ความหึงหวงค่ะซึ่งจูก็เชื่อว่าทุกคู่เนี่ยก็น่าจะมีอยู่แล้วนะคะแต่อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยเนาะซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ไปสาบานต่อหน้าวัดพระแก้วแล้วก็ศาลหลักเมืองนะคะว่าถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ขอให้ตายไปด้วยกัน ถ้าสีดาตายก่อนชีพจะต้องตายตามไปแต่ถ้าชีพตายก่อนสีดาก็จะต้องตายตามไปโอ้ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะเรื่องสาบานนี่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคนอย่าสาบานแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะแต่ถึงทั้งคู่เนี่ยจะสาบานกันไปแล้วนะคะก็ยังทะเลาะกันตลอดเวลาค่ะคือปราโนชเนี่ยเหมือนคล้ายกับว่ามีปมอยู่ในใจว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตนเนี่ยไม่ใช่หญิงแท้นะคะแล้วก็ระแคะระคายว่าชีพเนี่ย จะมีหญิงอื่นมาติดพันจนทำให้ปราโนชเนี่ยไม่อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะคะปราโนชก็เลยตัดสินใจดื่มยาพิษอยู่หลายครั้งค่ะแต่ก็โชคดีที่มีคนช่วยชีวิตเอาไว้ทันนะคะจนสุดท้ายนะวันที่2พฤษภาคม 2510 เนี่ยปราโนชดื่มยาพิษอีกครั้งค่ะแต่มันน่าเศร้าตรงที่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครช่วยชีวิตปราโนชไว้ทันเนาะเธอสิ้นใจอย่างโดดเดี่ยวในบ้านพักของตัวเองค่ะพอชีพรู้นะคะก็ตกใจแล้วก็สะเทือนใจเป็นอย่างมากค่ะเขาพูดว่าผมจะตามพี่ไปพี่รอผมด้วยทั้งร้องไห้แล้วก็กอดศพของปราโนชเอาไว้แน่นเลยนะคะชีพก็เลยตัดสินใจที่จะบวชให้ปราโนชนะคะและหลังจากที่สวดศพครบ3คืนเนี่ยชีพก็สึกออกมาค่ะแล้วก็เตรียมเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้พร้อมกับจดหมายสั่งเสียว่าขอให้นำเงินจำนวนดังกล่าวนี้เพื่อทำศพของเขาขอให้พี่ๆช่วยเป็นภาระในการเลี้ยงดูแม่ ส่วนศพของเขาเนี่ยเอาไว้ที่วัดหัวลำโพงคู่กับศพของปราโนทซึ่งต่อมาชีพก็กินยาฆ่าแมลงนะคะแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2510 ค่ะการเสียชีวิตของปราโนทแล้วก็ชีพนะคะกลายเป็นข่าวใหญ่ค่ะเป็นที่น่าตกใจในสังคมยุคสมัยนั้นเป็นอย่างมากเนาะ อีกทั้งยังปรากฏภาพโลงศพของทั้งคู่นะคะตั้งคู่กันที่วัดหัวลำโพงอีกด้วยก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจเข้าไปอีกนะคะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตำนานโลงคู่นะคะจูก็เชื่อว่ามันก็ยังคงเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนในสังคมยุคนี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าใครดูคลิปนี้นะคะจูก็อยากที่ให้เปิดใจมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็อย่ามีอคติหรือต่อต้านกับ คนที่มีความรักเพศเดียวกันเลยนะคะเพราะเขาเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะคืออยากให้เปิดใจยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยสังคมสมัยนี้ก็ไม่มีใครมานั่งคิดแล้วว่าแบบ เอ้ยการที่รักเพศเดียวกันเนี่ยคือจะเป็นโรคหรืออะไรนึกออกใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ